กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพบน้องฟ้าและ
และก็ผมเอ็มครับปฏิพัฒน์ครับผม
อ่ากับสวัสดีลูกค้างามๆเลยนะคะอ่าวันนี้นะคะน้องกับพี่เอ็มเอารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวมาให้ลูกค้าชมกันหนึ่งคันค่ะคันนี้
สวัสดีครั บ Toyota Innova
อ่า Toyota Innova Crysta สองจุดแปด
อือฮึ ครับ
V เอ้ย G G สองพันสิบเจ็ดอ่า
อ่า G G G ครับรุ่น
คันนี้เป็นตัว G นะคะ เป็นตัวรองท็อปอ่าโอเค
อือฮึ ครับผม
คันนี้ต้องบอกก่อนเลยเป็นรถที่สภาพสวยราคาโดนใจลูกค้าแน่ๆค่ะพี่เอ็ม
เป็นเป็นยังไงบ้าง แบบว่าที่ว่าโดนใจนี่คืออะไร
อ่า อะไรอะ
อะไรที่โดนใจ
อะไรอะ
ราคาไหมอ่า
อ่าราคาโดนใจลูกค้าแน่นอนค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยพี่เอ็มเริ่มเลยค่ะจัด
อ่า อ่า ถ้ารุ่นนี้จะเป็นอ่าไฟหน้าแบบฮาโลเจนอ่าเป็นฮาโลเจน
ฮาโลเจนอ่าโอเค
แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ครับ
ให้ลูกค้าดูอ่า
ชิวชุดกระจังด้านหน้าใหญ่อ่า
โอเค
แข็งแรงทนทาน
สีด้านหน้าโดยรวมนะคะไม่มีรอยด้านนู้นมีรอยไหมคะพี่เอ็ม
ไม่มีครับกริบๆเลย
โอเค
ครับผม
คันนี้สภาพถือว่าสวยเลยค่ะคันนี้
ถือว่าโอเคครับถึงอาจจะปีลึกหน่อย
อ่าถ้าเป็น อ่าตัวรองท็อปมันจะเป็นหลอดอ่าหลอดไส้ฮาโลเจนแต่ถ้าเป็นตัวตัวท็อปมันจะเป็น
อือฮึ โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ค่ะลูกค้าโอเคเดี๋ยวดูฝั่งไหนกัน
ครับเป็นโปรเจคเตอร์
อีกทีนี้โอเคฝั่งนี้นะคะด้านข้างตัวรถตัวนี้นะคะจะได้เป็นแม็กเดิมอลลอยโรงงานนะคะจะได้ยางปี
ไปฝั่งนู้นเลยก็ได้
สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้าอ่า
เป็นยาง ก็ถือว่าโอเคเลยนะปี
โอเคสภาพยางยังใช้งานได้อยู่ค่ะลูกค้าเหลือๆเลยคันนี้จะได้เป็นกระจก
ได้เลย เหลือๆอืมใช่ได้เลยเหลือ
อ่าปรับไฟฟ้าไฟ แอล อี ดี ไหมคะอ่าไฟ
ไฟแอล อี ดี ที่กระจกมองข้างหรือว่าก็คือไฟเลี้ยวแอล
อ่าไฟแอล อี ดีกระจกมองข้างโอเคด้านข้างตัวรถตรงนี้
อีดีครับ โอเค
ยังไม่มีกันสาดมาให้นะคะลูกค้าลูกค้าท่านเก่าไม่ได้ติดมาให้แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ บอกได้เลยค่ะคันนี้
เซลเซลฟาจัดการให้
<laughs> จัดให้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงค่ะคันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าค่ะโอ้โห
โอเคอ่ะมาดูด้านใน
เบาะผ้าคันนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ
สภาพยังกริบๆเลยนะ
สภาพสวยเลยคันนี้
อ่าสภาพสวย
กุญแจคันนี้จะได้เป็นแบบอ่าเป็นแบบสองระบบนะคะเดี๋ยวให้ดูให้ดูกุญแจกันก่อนอ่าจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าจะเป็นรีโมทแล้วก็เป็นกุญแจไขแบบนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันนิดนึง
พับให้ดูหน่อยสิ
เฮ้ย
พับยังไงอ่ะ
พับอย่างนี้นะคะอ่าคันอย่างนี้มันก็จะดูแบบหรูหรานิดนึงเรากด
อ๋อ หรูหรามากขึ้นเออ
โอเคถ้าเป็นตัวรองท็อปตัวนี้นะคะจะได้เป็นกระจก โต้ฝั่งคนขับค่ะอย่างเดียวเลยแล้วก็ที่เหลือจะเป็นแบบธรรมดาเดี๋ยวสตาร์ทรถกันนิดนึง
สตาร์ท สตาร์ทรถนิดนึง
อ่า คันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะเพดานไม่มีเจิมมานะคะคันนี้กระจกปรับโยกมือเลยแล้วก็ไฟกระจกส่องไฟหน้าติดนะคะกระจก ติดหมดทุกอันนะคะลูกค้าแล้วก็ไฟตรงนี้อ่าเปิดกันนิดนึง ใช้ได้หมดนะคะ คันนี้วันออกรถเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ลูกค้าทุกจุดนะคะ คันนี้แอร์ออโต้ค่ะลูกค้าแล้วก็ โอ้โหสภาพค่อนข้างใหม่เลยค่ะ คันนี้ต้องบอกเลขไมล์กันนิดนึงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน โลค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลัง
ด้านหลังบอกเลยว่า
คนขับกันนิดนึงค่ะ
สบายหรูหรา มีไฟ ดาวไลท์ให้แล้วก็แอร์จะแยกก็คือจะเป็นแอร์ตอนหน้าต่างหากแล้วก็ตอนตอนหลังให้ต่างหาก
อุ้ย นี่ ไฟระบบไฟตรงนี้ติดหมดนะคะ แล้วก็ตรงนี้
ติดทุกจุด
ปรับแอร์ได้ด้วยค่ะลูกค้า ปรับเพิ่มลดแอร์ได้หมดเลย
ได้เป็นออโต้ด้วยนะแอร์
ตรงนี้เป็นออโต้แล้วก็สามารถปรับไฟตรงนี้ได้เขาเรียกว่าไฟ ambient light ค่ะเดี๋ยวหนูจะเข้าตอนที่สามให้ดูค่ะเอาเข้าไม่ได้
โอเค
พับเบาะเบาะพับอยู่โอเค ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีเอ่อ
ครับการพับใช้งาน
เด็กเล็กหรือว่าอยากให้ลูกหลานไปด้วย อันนี้ก็สามารถ
ได้เลยเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ชม
พับเบาะ ลงมาได้นะคะ แล้วก็ให้ลูกให้หลานนั่งโอเคคันนี้ถือว่าอินโนวาค่ะลูกค้ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์การใช้งานในหลายรูปแบบค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไว้วางของก็ได้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ มีลูกค้าฝากออกอินโนวาแต่ว่าเป็นช่างสี <laughs> ออกอินโนวาบรรทุกสีนะคะ ด้านหลังตรงนี้ ลูกค้าไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ ขอแค่มีเครดิตเครดิตดี ตรงนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า คันนี้ราคาตั้งขายบอกกันเลยนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เอ็ม
นั่นสิไม่ได้เตรียมกันมาซะด้วยโอ้โห
<laughs> ลืมโอเค ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าโอ้โห
ฟรีอะไรบ้างทีเนี้ย
คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอันนี้ที่ร้านซื้อให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้เอาไปรวมในดอกเบี้ย หรือว่าในเพิ่มในยอดจ่ายแต่อย่างใดจ่ายให้ฟรีเลย
จ่ายให้ฟรีเลย
แล้วก็คันนี้รับประกันโครงสร้างให้ด้วยค่ะ
อืม
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมต่อต่อผิวไหมก็ไม่กับสีแน่นอนค่ะ รับประกันให้เลยอ่าแล้ว
น้ำมันให้เต็มถังด้วยเออ
น้ำมันให้ให้เต็มถังในวันรับรถ
อย่าลืมน้ำมันเต็มถัง
แล้วก็เราจะเปลี่ยน
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนวันรับรถแล้วก็มี
อ่า อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปี
หนึ่งปีเต็ม กรณีลูกค้าออกต่างจังหวัดไปยางแตกน้ำมันหมดจะหายรถเสีย เรามีรถสไลด์ไปช่วยลูกค้าถึงที่เลยนะคะคันนี้โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ รถมือเดียวค่ะ ปฏิพัฒน์เป็นมือที่สองแต่รถมันไม่ได้ขับไปไหนแน่นอนจ้ะ <laughs> อยู่ที่เต็นท์เลยจ้ะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะคะคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่น่าใช้ แล้วก็ตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์สำหรับ เพราะว่าหนึ่งด้วยราคาก็ไม่ได้แรงค่า
อ่าคันนี้ราคาไม่ได้แรง
ทีนี้ค่างวดคันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ค่างวดคันนี้เจ็ดปีแปดสี่งวดอยู่หมื่นต้นๆค่ะเบียร์
สบายสบายอืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันผ่อนสบายๆเลยเจ็ดปี
อ่
ลูกค้า
หากลูกค้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาที่
อ่าศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก เซลฟานะคะ
แล้ว
ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวน้องส่งรูปส่งข้อมูลรถให้ชมอีกหนึ่งที
ได้ครับ
คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ตัว G นะคะ ลูกค้า
ใช่ครับผม
ก็สำหรับในวันนี้นะคะ น้องฟาและ พี เอ็ม ขอฝาก Innova คันนี้ไว้อีกหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าปฏิพัฒน์ออโต้ตั้งอยู่ที่กรุงเทพบินบุรีเขตหนองจอกนะคะ
อีกหนึ่งคัน
ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถ walk in เข้ามาชมรถทดลองขับกันได้ที่เต็นท์เลยนะคะ
มีตั้งร้อยกว่าคันเลยนะที่ร้านเราเลือกได้เลยว่าจะเอารุ่นไหนรุ่นไหนอือฮึ
อ่าที่ร้าน เกือบ รถที่ร้านมีให้เลือกมากมายค่ะ ไว้ใจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ น้องกับ พี เอ็ม ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ